สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่อุ๊นะคะ พี่อุ๊นะคะก็เป็นคนที่ชอบวาดรูปนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะกับการวาดรูปการ์ตูนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะก็จะมาชวนน้องๆทุกคนนะคะ วาดรูปการ์ตูนด้วยกันนะคะ เพื่อฝึกสมาธินะคะ และก็ฝึกการใช้มือด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับพี่อุ๊แล้วนะคะพี่อุ๊ชอบวาดภาพนะคะ และก็ชอบวาดภาพการ์ตูนนะคะ บนเตา pancake มากๆเลยนะคะ ซึ่งพี่อูนะคะก็จะพาน้องๆนะคะ ไปวาดตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ บนเตา pancake ด้วยกันนะคะ เมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวการ์ตูนเหล่านั้นนะคะ เราก็สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารของเราได้ด้วยนะคะ หรือวาดให้คุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้ด้วยนะคะ หรือคุณแม่นะคะอยากจะวาดตัวการ์ตูนให้น้องๆนะคะ ก็สามารถวาดตามพี่อูไปได้เลยค่ะ บางตัวอาจจะง่ายบ้าง บางตัวอาจจะยากบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ลองไปฝึกทำกันง่ายๆก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะพี่อูนะคะ จะพาน้องๆนะคะ ไปวาดตัวการ์ตูนอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะพี่อุนะคะจะวาดตัวการ์ตูนอะไรในเรื่องชินจังให้น้องๆดูกันนะคะ วันนี้ค่ะตัวการ์ตูนที่พี่อุพามาวาดนะคะ ก็คือคุณแม่ของชินจังนั่นเองนะคะ ที่ชื่อว่ามิซาเอะโนฮาระนะคะ คุณแม่ของชินจังนะคะ ก็คล้ายๆกับคุณแม่ของเรานะคะ ก็คือชอบสะสมนะคะ คะแนนสำหรับบัตรส่วนลดต่างๆนะคะ ของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ งานอดิเรกนะคะ ก็มักจะชอบควบคุมอาหารนะคะ ชอบลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งก็มักจะไม่ค่อยได้ผลนั่นเองนะคะ ชินจังนะคะ ก็ชอบพูดง่ายๆว่าชอบเผาคุณแม่นะคะ ชอบเอาเรื่องของคุณแม่มาล้ออยู่เป็นประจำนะคะ ซึ่งจริงแล้วคุณแม่ของชินจังนะคะ ก็เป็นแม่บ้านที่ดีแล้วก็รักชินจังมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณแม่นะคะจะชอบใส่กางเกงสีฉูดฉาดนะคะ มีขนหน้าแข้งค่อนข้างดกนะคะ ท้องลายแล้วก็อ้วนก้นใหญ่นะคะ ซึ่งก็ทำให้มีปัญหากับการใส่กางเกงอยู่เป็นประจำนะคะ คุณแม่ชอบนอนกลางวันนะคะ ทำอาหารไม่ค่อยเก่งแล้วก็ท้องผูกบ่อยนะคะ ชินจังมักก็จะเอาเรื่องของคุณแม่เนี่ยไปล้ออยู่สม่ำเสมอกับเพื่อนข้างบ้านนะคะ ก็เลยทำให้ชินจังเนี่ยก็จะถูกคุณแม่ทำโทษนะคะ อยู่เป็นประจำ ทำโทษเบาๆ และก็จนถึงขั้นทำโทษหนักๆนะคะ เช่น เขกหัวให้หัวปูดโนนะคะ หรือปั่นหัวหรือปั่นนรกนั่นเองนะคะ หรือหยิกแก้มหยิกหูนะคะ หรือแบบหนักสุดๆก็คือตีก้นสิบทีรวดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆหนูๆนะคะ มีความซนคล้ายๆกับชินจังนะคะ พี่อูว่าก็ไม่แปลกนะคะ ที่คุณแม่นะคะ อาจจะต้องมีบทลงโทษบ้างนะคะ ซึ่งคุณแม่ในแต่ละบ้านนะคะ ก็มีบทลงโทษที่ต่างกันไปนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ น้องๆก็ต้องรู้นะคะว่าคุณแม่ของน้องๆทุกคนนะคะ รักน้องๆมากนั่นเองนะคะ ถึงทำให้ท่านนะคะ ค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงและบางครั้งก็อาจจะมีบทลงโทษกับน้องๆบ้างนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ด้วยความรักที่มีต่อน้องๆนั่นเองนะคะ มีภาพวาดคุณแม่ของชินจังนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเรารอให้แป้งฝังเงินแห้งแล้วนะคะ พี่อุ๊ก็จะนำแป้ง pancake แบบที่ไม่ผสมสีนะคะ วาดระบายทับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้แป้ง pancake ของเราหนาขึ้นนะคะ จะทำให้สามารถกลับได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ทำให้เรามีเนื้อแป้ง pancake ที่อร่อยมากขึ้นนะคะ เมื่อระบายลงไปเสร็จแล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ค่อยๆแซะขอบนะคะ แบบที่พี่อูกำลังทำอยู่นะคะ ต้องบอกว่าใจเย็นๆนะคะ การวาดระบายสี pancake นะคะ ได้ทั้งจินตนาการนะคะ ได้ทั้งการฝึกสมาธิ แล้วก็ได้ความอิ่มอร่อย และพี่อูก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะต้องมีความภูมิใจมากๆนะคะ เมื่อทำเสร็จนะคะ อย่างนี้เลย เรามากลับไปพร้อมกัน นี่ เห็นไหมคะ ภาพคุณแม่ของชินจังที่พี่อูวาดนะคะ สวยมากๆเลย เห็นไหมคะ คราวนี้นะคะ เมื่อวาดเสร็จ เราไปอวดคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวการ์ตูนวันนี้ที่พี่อุมาวาดให้น้องๆดูด้วยกันนะคะ สนุกไหมคะ สีสันสดใสไหมคะ แถมวาดเสร็จแล้วนะคะ ยังไปรับประทานนะคะ เป็นอาหารเช้าหรือว่าเป็นของว่างของเราได้ด้วยนะคะ พี่อุคิดว่านะคะ การวาดตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ช่วยฝึกสมาธิของน้องๆได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ฝึกการใช้สี การเลือกสีนะคะ การใช้ทักษะการใช้มือนะคะ ยิ่งถ้าเป็นการใช้การวาดนะคะ แบบลักษณะวาด pancake แบบที่พี่อูวาดนะคะ มันก็ทำให้น้องนะคะ ได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือ การบีบนะคะ การคิดว่าเราจะใช้สีอะไรบ้างนะคะ และที่พี่อูเล่าให้ฟังว่าตัวการ์ตูนแต่ละตัวนะคะ มันชื่ออะไร มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ มีลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ พี่อูก็เชื่อว่าก็ทำให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้เพลิดเพลินนะคะ และการวาดภาพเนี่ยก็ฝึกสมาธินะคะ และช่วยให้น้องๆใช้เวลาว่างของเรานะคะ อย่างเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ พี่อูก็หวังว่านะคะ ทุกคลิปของพี่อูนะคะ จะมีประโยชน์กับน้องๆนะคะ ให้ความเพลิดเพลินนะคะ ให้น้องๆใช้เวลาว่างนะคะ อย่างมีประโยชน์นะคะ และก็อาจจะมีกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยการวาด pancake วาดการ์ตูนด้วยกันนะคะพี่อูก็จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ กับสิ่งที่พี่อูได้มาแบ่งปันนะคะ ยังไงพี่อูก็หวังว่าถ้าทุกคนชื่นชอบนะคะ คลิปการวาดภาพของพี่อูนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องวาดภาพง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊กันไว้นะคะ หรือจะแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของน้องๆก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พี่อุ๊ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีคุณแม่และน้องๆทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย